สวัสดีเพื่อนครูวิทยาวรรณาลัยทุกท่านนะครับ ผม Krou Chai นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ สายวิชาการสายชั้น วิชาการโรงเรียน แล้วก็กลุ่มงานวัดผลและประเมินผลนะครับ ขอเป็นตัวแทน นำเสนอตัวโปรแกรมปพรายวิชาของฤทธิยวรรณาลัยนะครับของปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่ 1 นะครับ เบื้องต้นนะครับคุณครูก็เมื่อได้รับไฟล์ตัวปพประจำวิชาแล้วนะ ขออนุญาตเซฟก่อนนะครับ นะครับเมื่อครูได้รับไฟล์แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตไล่ตามชีตเลยนะครับขออนุญาตอธิบายตามแต่ละชีตไล่ไปเลยนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับชีตหนึ่งไม่มีอะไรมากนะเพราะ information ทั่วไปนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ 3 ที่เราแก้แล้วนะครับ ก็ แก้เดือน 9 นี้นะครับของเทอมภาคเรียนที่ 1 นะครับ ส่วนที่ชีตที่คุณครูต้องกระทำต่อไปก็จะเป็นชีต main นะครับของกลุ่มสาระนะของตัวปพรายวิชานะครับ ก็คุณครูก็คีย์ตรงที่เป็น drop ที่เป็นตัวเครื่องหมายคุณครูเครื่องหมายคอมเมนต์นะพอครูเอามาไปชี้ก็จะขึ้นว่าต้องคีย์อะไรบ้างนะต้องคีย์ลงไปก็คือ ชั้นประถมเท่าไหร่นะปีการศึกษาเท่าไหร่กลุ่มสาระอะไรบ้างรหัสวิชาอะไรนะครับภาค จำนวนนักเรียนเท่าไหร่กี่คนนะครับอันนี้ฝั่งนี้กรณีฉุกเฉินก็คือกรณีเด็ก ทศนิยมที่เด็กมีเด็กลาออกคุณครูก็คีย์กลับเข้าไปนะถ้ามีเด็กลาออกตัวเปอร์เซ็นต์ก็จะหายไปนะครับเพราะเด็กลาออกเราจะคงไว้เราจะไม่ตัดทิ้งนะครับก็จะเป็นผลต่อร้อยละนะเมื่อทำปีที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องประมาณนี้แล้วนะครับ ที่คุณครูต้องคีย์ก็คือครูประจำวิชานะครับหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับส่วน ช่องวัดผลก็คุณนพวุฒิเหมือนเดิมแล้วก็ท่านรองหนึ่งฤทัยเหมือนเดิมนะส่วนผอ.ก็รอเทอม2นะครับอันนี้ก็คงค้างไว้ก่อน นะครับต่อไปขออนุญาตไปชีตที่2ชีตนี้ก็จะเริ่มเลยนะที่คุณครูต้องทำนะครับ ชีตนี้เราผูกไว้ในส่วนของคอลัมน์เดียวคือคอลัมน์ C ชื่อสกุลนะครับแต่ถ้าคุณครูได้ไฟล์จากสายชั้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าคุณครูได้ไฟล์สายชั้นมาแบบนี้ แบบนี้นะคุณครูต้องทำยังไงบ้างนะครับคุณครูได้มาเป็นคำนำหน้าชื่อสกุลแยกกันมานะคุณครูต้องทำไงบ้างนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกในส่วนของช่องว่างๆนะครับแถวที่1นะครับโล1นะครับพิมพ์เท่ากับลงไป แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกช่อง คำนำหน้าหรือพิมพ์เอาก็ได้นะครับ C5 คุณครูอยาก C5 C6 C4 ก็พิมพ์เอาได้นะครับแต่ถ้าง่ายก็คลิกเอานะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมาย and กดชิปค้างไว้นะครับไปคลิกชื่อแล้วก็ and อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายฟันหนูนะครับขอ2ไอ้เคาะนี่คือเว้นวรรคเนี่ยคือระหว่างชื่อกับนามสกุลก็ให้เคาะ2นะปกติข้อ2ข้อ5ข้อ2กำลังดีถ้าห้ามจะเยอะไปนะครับช่องมันจะไม่พอแสดงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้เครื่องหมาย and เหมือนเดิมนะครับตามด้วยนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือสูตรที่คุณครูต้องพิมพ์เองแต่ถ้าไม่พิมพ์ก็เหมือนที่ Krou Chai บอกพิมพ์เท่ากับแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิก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  ช่วงที่คลิกก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายเชื่อมด้วยนะครับแล้วก็ enter ชื่อจะมาเรียบร้อยแล้วนะคนที่2ไม่ต้องพิมพ์คนที่3ไม่ต้องพิมพ์ให้คุณครูเอาเมาส์ไปคลิกคนที่1เอาเมาส์ไปชี้นะครับตรงบล็อกข้างล่างให้ขึ้นสีตรงให้ขึ้นเมาส์ให้ขึ้นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ลากถึงคนสุดท้ายโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ Copy ไปเลยนะ Copy ช่องนี้ไปเลยนะครับ Copy ช่องนี้ไปเลยแล้วก็ ดูในส่วนของปพเรานะครับ โทษที ในส่วนของปพเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็เอามาไปคลิกคนที่1นะครับคุณครูห้ามวางแบบนี้เลย ห้ามวางทับไปเลยนะครับให้คุณครูวางแบบ1 2 3ถ้าคุณครูวางทับแบบนี้เส้นหายสูตรไม่มาแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เชื่อมไว้คนละไฟล์เครื่องจะหาไม่เจอนะครับและที่แน่คือเส้นก็จะหายหมด นะครับให้คุณครูวางแบบ Paste Special นะครับ1 2 3คลิกขวานะครับแล้วก็วาง1 2 3ก็ได้ สังเกตนะครับชื่อฟอนต์มาหมดขนาดมาหมดเส้นไม่หาย โอเคนะอันนี้สำคัญมากนะคุณครูก็ ตอนวางเนี่ยห้ามวางแบบไปเลยห้ามวางทับไปเลยให้วางแบบ1 2 3ทุกชีตนะครับเพราะว่าเส้นก็จะคงอยู่ถ้าเส้นหายคุณครูต้องตีเส้นใหม่ทำเส้นเอง นะครับ ต่อไป step ต่อไปนะในส่วนของตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดนะคุณครูก็มาตรฐานตัวชี้วัดชั้นปีก็ใส่ไปเลยนะในตัวอย่างของพละก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ช่องแรกก็มาตรฐานตัวชี้วัดเท่าไหร่รายละเอียดใส่เข้าไปนะครับหน้าที่2นะครับอันนี้ใส่ยาวมาเลยนะครับสรุปหน้าที่2ก็แยกออกมานะเป็นหน่วยเรียนรู้เพราะว่าเราคุยกับทางวิชาการไซต์ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าปีนี้เราจะแยกตามอะไรตาม BMIT นะครับเราจะไม่แยกเหมือนปีก่อนนะคือแยกเป็นหน่วยหน่วยหน่วยเป็นตัวชี้วัดแต่ละตัวไปเพราะมันเยอะ นะครับเก็บคะแนนก็จะซับซ้อนละเอียดมากอะไรเงี้ยก็สรุปแล้วว่าให้ล้อตาม BMIT ก็คือเก็บเป็นหน่วยการเรียนรู้นะครับก็ใส่ตามนี้ หน่วยที่1จะเรียนกี่ตัวคุณครูก็ใส่เข้าไปอันนี้ตัวอย่างของคุณครูเพนสีนะครับก็คือวิชาภาษาไทยป.5 นะประมาณนี้นะครับครูใช้แบงค์ไว้แล้ว3หน้าน่าจะพอนะครับเป็นไป3หน้าคิดว่าน่าจะพอเพียงนะครับคุณครูไม่ต้องสร้างหัวใหม่นะครับเวลาพิมพ์ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เพราะเวลาคุณขึ้นหน้าใหม่นะนี่คือหน้านี้ของครูเพนสีภาษาไทยแต่หน้า2เนี่ยหัวจะขึ้นให้เองเพราะครูใช้บล็อกให้แล้ว ไม่ต้องไปสร้างหัวใหม่นะครับแต่คุณครูก็ระวังนิดนึงว่าระหว่างเชื่อมหน้าตรงนี้นะครับมันคอมอยู่คอมหน่วยอยู่หรือเปล่า ตรงเส้นปะตรงนี้นี่ครับถ้ามาคอมหน่วยก็ขยับมาข้างล่างหน่อยให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกันมันจะได้สวยงามนะครับ คอมหน่วยหมายความว่าไงหมายความคอมหน่วยแบบนี้ หน้านี้ข้างบนเนี่ยอยู่หน้า2ข้างล่างอยู่หน้า3เนี่ยมันจะคอมกันอยู่มันจะไม่สวยนะคุณครูก็ขยับมายกหน่วย5ไปอยู่หน้า3เลยยกตัวอย่างยกมาทั้งหน่วยเลยอะไรเงี้ย แต่มันหลุดหน้านะครับนี่คุณลองไปดีไซน์ปรับลองปรับ adapt ดูนะครับ ต่อไปขออนุญาตไปที่ T1 ในส่วนของบันทึกเวลามาเรียนนะครับบันทึกเวลามาเรียนเมื่อกี้ครูชัยชี้ไปแล้วรอบหนึ่งจะได้เร็วขึ้นนะครับข้างบนนะครับคีย์30เวลามาเรียนถ้า31ก็คีย์31วันที่นะครับยกตัวอย่างวันที่นะครับคุณครูพิมพ์ไปได้เลยยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับวันที่16เดือน5 2565พิมพ์ format ปกติแบบนี้ นะ format ปกติวันเดือนปีนะครับ พิมพ์แล้ว enter ลงมา ตัว format ของปพเนี่ยก็จะ change ระบบ format ให้เองก็คือ 16 พฤษภาคม 65 โอเคนะครับ ถ้าเป็นวิชาที่เรียนทุกวันคุณครูง่ายมากก็ลากไปเลย ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ลากไปเลย โอเคไหมแล้วเครื่องก็จะ gen ให้เอง นะวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งเรียน2 ชั่วโมงก็วันละอันนี้ถูกแล้วถูกแล้วนะคุณครูลองลากมานะครับ ส่วน ข้างล่างรับระบบก็คือรับ 3 ช่องนะครับ แค่ขอไข่ลอลิงปอปลาข้างล่างก็อธิบายแล้วว่าลอลิงปอปลาคืออะไรคุณครูน่าจะรู้เนาะ นะครับ ขาดเรียนลาป่วย โอเคนะครับ ส่วนเรียนปกติไม่ต้องใส่อะไรเลย ก็เว้นไว้นะครับ ขาดก็ลองใส่ อันนี้เราทดสอบลองใส่ 2 คนดูนะครับ ระบบก็จะ gen ไว้ให้ อันนี้ยกตัวอย่างคนที่ 5 เด็กลาออก ถ้าเด็กลาออกคุณครูมาคีย์ตรงนี้นะครับปริ้นตอนปริ้นออกจะออกแค่สีน้ำเงินเท่านั้น ตัวนี้จะไม่ออกนะครับเอาไว้กรอกข้อมูลเพื่อให้โปรแกรมกระทบยอดให้เท่ากันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างบอก5คนที่ 5 ลาออกนะครับ ไปคนที่ชีทที่ 2 ก็ขีดที่ 2 ที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ถ้ามี31ก็คีย์31ถ้า30ก็คีย์30เลขที่ 5 ก็คีย์กลับไป31ถ้าตรงนี้สมมติตรงนี้20ยกตัวอย่าง ตรงนี้ก็ต้อง20นะครับก็ต้อง 20 เท่ากัน โอเคไหมครับแต่ส่วนใหญ่ก็เต็มเดือน 31 แล้วก็คีย์31 เข้าไปให้กระทบยอด ตอนนี้เรายกตัวอย่างเลขที่ 5 ลาออกอยู่นะครับ คุณครูไม่งงนะต่อไปก็เลขที่ 5 ลาออกก็คีย์กลับเข้าไปเหมือนเดิม เลขที่ 5 ลาออกคีย์กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ไปติ๊กหน่อยมสคือหมดสิทธิสอบเพราะเขาลาออก โอเคนะครับ ส่วนลาออกระหว่างเดือนระหว่างทางคุณครูก็คีย์ตามจริงนะครับลาออกเดือนที่ 2 ก็เดือนที่ 2 ก็เป็น0หมดเดือนแรกก็ให้มาเรียนมาเต็มอะไรเงี้ย แต่หมดสิทธิสอบก็คือต้องมสเพราะเด็กเขาลาออกเนาะพอเรียนไม่ครบแบบ10ชั่วโมง80%นะครับ ต่อไปนะครับ สรุปหน้านี้สรุปตัวนี้ก็คือสรุปชีทสุดท้ายโอเคไม่งงนะครับตัวนี้คือรวมทั้งหมด ตรงนี้เครื่องจะรวมให้เอง121 วัน เครื่องจะรวมให้เองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คิดเป็นร้อยละ อันนี้คิดเป็นร้อยละ อันนี้คิดเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คิดมันรวมมาเรียนแล้วก็เปอร์เซ็นต์ร้อยละ80นะครับ โอเค ขออนุญาตต่อนะครับ ขออนุญาตต่อไปที่นะครับ in 1 in 1ชีต1นะครับ มันจะมี in 1ชีต1 in 1ชีต2มีกัน3ชีตตอนแรกทำไป2ชีตแต่ก็กลับมา3ชีตเหมือนเดิมเพราะว่าวิชาสังคมรู้สึกจะมี12 หน่วยการเรียนรู้ไม่พอนะครับ เพราะว่าชีตสุดท้ายเนี่ยมันมีแค่ 5 หน่วยนะเพราะว่ามันมีข้อมูลพวกนี้เพิ่มเข้ามา 1 ช่อง มันไม่พอหน้ากระดาษนะครับ ก็เลยต้องขยับเหลือ 5 หน่วยโอเคนะ ส่วนชีต1ชีต2ก็มีอย่างละ 6 หน่วยการเรียนรู้ คุณครูก็คีย์เข้าไปหน่วยที่1หน่วยที่2คุณครูคีย์ได้เลย นะครับ อันนี้ Krou Chai ขอยกตัวอย่างหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 มี 6 หน่วยแล้วกัน นะครับ ถ้า 6 หน่วยคุณครูวิธีที่ 1 คุณครูก็คีย์หน้านี้ 6 หน่วยเลย ส่วนหน้าที่ 3 คุณครูก็ลบทิ้งให้หมดไม่มีสักหน่วยเลย ก็หน้าที่ 3 ต้องปริ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้คือสรุปรวม ก็ต้องปริ้นนะครับอีก5หน่วยนี้ก็เป็น0ให้หมดเลยก็เป็น0ให้หมด คะแนนไม่ต้องใส่นะครับแต่คุณครูใช้วิธีที่2ก็ได้วิธีที่2ก็คือก็คีย์หน่วยนี้ลงไปนะครับหน่วยสุดท้ายของแผ่นที่2คือชีตที่2 in 1-2นะครับส่วน in 1-1เราไม่แตะเพราะเรามีแค่6หน่วยส่วนคุณครูคนไหนมี10หน่วยก็มาต้องใช้ชีต2ขีด1ด้วยขีด2ด้วยขีด3ด้วย เนาะลองนับดูว่าหน่วยกี่หน่วยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง6หน่วยนะครับเราก็มาใช้ช่องนี้นะใช้ช่องสุดท้ายของชีตที่2นะครับ ก็ใส่คะแนนเต็มเข้าไป10คะแนนหน่วยที่1 10คะแนนอันนี้ก็รวมให้นะครับเด็กได้เท่าไหร่ก็คีย์ลงไปนะครับเครื่องจะรวมให้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไปชีตที่3ก็คือชีตสรุปรวม ก็ได้คีย์หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย5ครบ6หน่วยพอดีโอเคนะครับอันนี้คะแนนเต็มทิ้งต่างว่า35คะแนนสอบ15อันนี้ตัวอย่างนะครับอันนี้คือสรุปรวมอันนี้25คือชีตนี้ โอเคนะครับส่วน35ก็รวมชีต2ด้วยอีก10คะแนน ชีต1ชีต2เนี่ย10คะแนนนะครับชีต3ก็25ก็รวมเป็น35เครื่องรวมให้เองเนาะไม่ต้องไปบวกให้เครื่องบวกให้เอง นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็คีย์คะแนนเด็กลงไปอันนี้ตัวอย่างคีย์คะแนนเด็กลงไปนะครับเด็กก็จะได้ประมาณนี้35ได้ประมาณนี้คะแนนสอบเต็ม15ก็คีย์ลงไปนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องก็จะรวมสุดท้ายให้แล้ว นะก็คือ50คะแนนที่เด็กต้องได้ นะครับโอเค อันนี้ก็ส่งให้กับครูประจำชั้นได้คะแนนที่เด็ก50ส่งไม่ต้องคีย์ใหม่ไม่ต้องทำอะไรใหม่แล้วนะครับก็เอาหน้านี้ก๊อปวางเลยให้กับครูประจำชั้น นะครับเพราะว่ารวมทั้งคะแนนสอบคะแนนเก็บแล้ว50คะแนน นะครับอันนี้ก็ไปให้ครูประจำชั้นได้เลยนะครับ ต่อไปเทอม1จบแล้วนะครับโอเคนะเทอม1จบแล้วนะครับต่อไปเทอม2ก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับก็ลงเวลาเรียนก็คีย์วันที่วันที่ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอซ้ำอีกรอบจะได้เข้าใจนะครับ1เดือน11 2565ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ลากก็ลองเปลี่ยนวันที่ดู Excel ฉลาดครับถ้าเราเปลี่ยนวันที่5เว้นไว้กี่วันก็ช่างนะครับ1 2 3เป็น4วันนะครับตัวอย่างเครื่องก็จะเปลี่ยนให้เองก็จะเช็คให้เองก็จะเป็นได้4วันตามนี้ นะขอให้มีค่าแรกค่า2ค่า3มันจะจับแรนดอมเองตามสูตรที่เราผูกไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ลองเปลี่ยนดูพอครบขึ้นเดือนใหม่มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยพฤศจิกาแล้วก็ธันวามันจะคอมให้เลยอัตโนมัติอันนี้คุณครูลองไปประยุกต์เองดูครับถ้าไม่อยากคีย์เนาะลองไปประยุกต์เองนะครับ อันนี้ก็30เลขที่5เราลาออกเหมือนเดิมเนาะก็ใส่0โอ้โทษทีใส่0นะครับ อันนี้ก็30นะครับเลขที่5เราก็ลาออกเหมือนเดิมเราก็ใส่30เข้าไป เดือน2ขออนุญาตเป็น31เนาะ31แล้วก็คีย์ เหมือนเดิมนะ4ก็ สัก20ลองดู20 20 19 ได้110 วันยกตัวอย่างนะครับประมาณนี้อันนี้ถ้าสมมติเราคีย์19นะครับช่องคนเลขที่5แล้วก็ต้องคีย์19เข้าไปเพื่อได้0โอเคนะครับ ไปต่อนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ IN 2-1 ก็ใช้หลักการเดียวกันนะฮะก็คือหน่วยที่1ที่2ที่3ที่4ก็มีการ3ชีตก็เผื่อไว้วิชาที่มีหน่วยการเรียนรู้เยอะมากกว่า 5-6 หน่วยนะมากกว่า 10 หน่วย คือชีต2ชีตมี 11 หน่วยนะถ้าคนมากกว่า 12 ก็จะใช้ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มชีต1เข้ามาให้นะครับสรุปสุดท้ายก็คือรวมก็คือ เวอร์ชัน2เนี่ยครูต้องมาคีย์เอง นะเวอร์ชัน2ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกครูต้องมาคีย์พวกนี้เองหมดนะเวอร์ชัน1ก็ ไม่ต้องเวอร์ชัน3ไม่ต้องคีย์แล้ว1 2เนี่ยเราคีย์เองเวอร์ชัน3ไม่ต้องคีย์แล้วนะครับอันนี้ก็ผูกให้เรียบร้อยผูกให้เรียบร้อย เวลาคีย์ก็คีย์ไม่ได้นะเครื่องจะเด้งมาเองอัตโนมัตินะครับ ที่ครูต้องคีย์คือหน้านี้ มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวเลขที่5สมมติ5เขาไม่ผ่านนะ ก็ต้องคีย์ นะครับก็ไม่ผ่านนะครับ อันนี้คะแนนนี้เราคีย์คนที่5ใช่ไหมอ๋อครูแล้วทำไมมีคะแนนคนที่5เราคีย์เข้าไปไงครับก็เลยต้องไปแก้นะครับ ต้องไปแก้คนที่5เขาลาออกเนี่ยเราก็ต้องไปแก้มันถึงจะเป็น0นะครับ ยกตัวอย่างให้ใส่0เข้าไปเลยนะ เพราะที่5ลาออกแต่เราคีย์ข้อมูลก็คีย์เมื่อกี้ทดสอบก็คือคีย์หมดเลยนะครับคนที่5ก็เลยมีคะแนน ครูไม่งงเนาะ นะครับ ขอกลับไปคีย์ใหม่อีกรอบ เด็กต้องไม่มีคะแนนเลยที่5นะครับก็ต้องเป็น0นะผลการเรียนต้องเป็น0นะครับ มีรวมอยู่มีรวมอยู่ นะครับตอนนี้มีรวมอยู่มีสอบอยู่ นะครับมี7ถ้ามี7ก็แสดงว่าค้างชีต2โอเคไหม นะครับ คนที่5ต้องเป็น0เพราะเขาลาออก เพื่อที่ลองสุ่มคีย์ข้อมูลก็เลยสุ่มนะครับ สุ่มคีย์ก็คือคีย์มีคะแนนหมดนะก็เลยไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่ดังนี้ต้องเป็น0เนี่ยถูกต้อง เพราะว่า IN 23ต้องเป็น0 IN 231ต้องเป็น0วันที่เขาลาออกนะครับจะได้สัมพันธ์กับตัวอย่างที่เรายกมาก่อนหน้านี้คือวันเวลามาเรียนนะครับ ก็จะประมาณนี้คนที่2ก็จะกลายเป็น0 0อัตโนมัติตอนนี้แล้วคุณครูก็ต้องมาติ๊กมพไม่ผ่าน พอเครื่องมันค้างไว้แบบผ่านคุณครูก็มาติ๊กแค่นี้ส่วนช่องอื่นๆไม่ต้องติ๊กเลย นะโปรแกรมจะออกให้เองอัตโนมัติ นะครับ ประมาณนี้ หากคุณครูมีปัญหาอะไรก็สอบถามมายังสายชั้นนะครับแล้วก็ทางวัดผลทีมงานวัดผลก็ยินดี นะให้คำปรึกษาก่อนจบจากกันนิดนึงขออนุญาตนะครับก่อนจบจากการขั้นตอนการปริ้นยังเหลืออีกนิดนึงนะครับอันนี้ครูใช้ยกตัวอย่างชีตยกตัวอย่างไฟล์ยกตัวอย่างเลยนะครับ ยึดตามนี้เลยนะครับก็คือตัวนักเรียน นักเรียน ยกตัวอย่างห้อง1/2เด็กมี35คนไหมครับ คุณครู ลบทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่าเปิดช่องให้แล้วที่ทำไว้44คนคือรวมทั้ง EP ทั้งห้องปกติเลยคือยังไม่เกิน44คนแน่นอนอยู่แล้วก็เลยเผื่อไว้นะครับคุณครูก็คุมเด็กที่เหลือแล้วก็ delete ทิ้งนะครับ delete ทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ชีตตัวนี้ก็ delete ทิ้งได้เลยนะครับจะได้ปริ้นจะได้สวยงามแล้วคุณครูก็จัดแถวจัดคอลัมน์เองต่อจากหน้าที่ Krou Chai mark ไว้นะครับก็35นะครับก็คลิกขวาแล้วก็ delete นะครับ ก็ต้อง delete ทุกชีตนะครับ เพราะว่าแต่ละห้องเด็กก็จะไม่เหมือนกันนะมี 35 38 39 ก็ว่าไป 34 ก็ว่าไปนะครับ ขออนุญาตเคลียร์เลยแบบนี้ประมาณนี้ยกตัวอย่าง คุณครูขอข้ามตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเราต้องลบได้เพราะครูใช้ mark ไว้แล้วต้องลบได้นะครับ mark ไว้ให้ลบเพราะว่า ให้เท่ากับจำนวนเด็กนะครับถ้าในลบไม่ได้ครูชัยต้องกลับไป mark ให้ใหม่นะครับ ที่ครู mark ให้ใหม่ข้อพึงระวังคุณครูฟังนะครับ เพราะว่าปัญหาของ Excel เนี่ยมันไม่ใช่โปรแกรม Database นะครับ การ ที่ทำให้ลบได้เนี่ยช่องตั้งแต่คนที่ 35 ลงไปเนี่ยครูชัยรู้สึก mark จาก 30 ลงไป สามารถลบได้หมดนะครับ คนที่ 30 ลงไปเนี่ยสูตรจะเปิด Open เลยจะไม่บล็อกนะครับจะไม่บล็อกจะไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าสูตรหายคุณครูต้องแก้ปัญหาต่อเลยนะครับ เช่นไปคลิกสูตรช่องไหนหายอะไรเงี้ย เพราะ Excel อ่ะถ้าช่องไหนบล็อกนะครับเราบล็อกไปแล้วมันไม่สามารถลบได้ เพราะเป็น security ของระบบเอง ตามระบบของ process ของตัว Microsoft Excel เองนะครับ มันก็จะบอกว่าถ้าคุณบล็อกไว้คุณไม่มีสิทธิ์ลบ อันนี้คือสิทธิ์ของ user เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือกรณีที่เราต้องการลบเด็กนะครับครูชัยก็ต้องเปิดสิทธิ์คนที่ 36ถึง40ตัวอย่างนะครับ เปิดไม่ให้นะไม่ให้บล็อก นะพอไม่ให้บล็อกปุ๊บข้อมูลทุกอย่างสูตรที่ครูชัยเขียนไว้เนี่ยคุณครูต้องระวังนะตั้งแต่คนที่31ลงไปเนี่ยต้องระวัง นะครับเพราะว่า เราไม่ได้บล็อกไว้ ส่วนคนที่1ถึง30บล็อกไว้หมด ไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องสูตรหายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ระวังนิดนึงว่า อย่าไปเผลอคลิกช่องที่มีการคำนวณที่ครูผูกสูตรไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะข้ามก็จะเพี้ยน 31ถึง44 14 ก็จะเปิด Open เลยไม่บล็อกนะส่วนคนที่1ถึง30 ก็จะบล็อกไว้นะเพื่อป้องกันสูตรค่าหาย error ระหว่างทาง โอเคนะครับ คนไหนมีปัญหาก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็จบในส่วนของปพประจำวิชานะครับ ขอบคุณมากครับ
ฤทธิยะวรรณาลัยวันในความสามัคคีฤทธิยะวรรณาลัยวันในความ